สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ น้องๆที่รักทุกท่านนะคะ ก็กลับมาพบกับช่อง Saorad Channel เหมือนเดิมนะคะ วันนี้ก็จะพาทุกท่านนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศบ้างค่ะ เรามาชมเหรียญ 5 บาทกันบ้างนะคะ บอกตรงๆค่ะว่าทางช่องของเรานะคะ ได้มีการสะสมเหรียญห้า แต่ว่าเรามีปริมาณที่น้อยอะค่ะ น้อยกว่าเหรียญสิบมากเลยค่ะ เราก็เลยวันนี้ ก็เลยลองเอาเหรียญห้ามารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ เพื่อจะไม่ให้เบื่อนะคะ แล้วพรุ่งนี้เราก็มาต่อกันด้วยเหรียญสิบเหมือนเดิมนะคะ ก็หวังว่าทุกท่านคงจะเสียสละเวลาอันมีค่านะคะ ให้มาดูคลิปของเรานะคะ เหมือนเดิมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งสั่นด้วยนะคะ เพื่อจะได้เป็นกำลังแรงใจให้เราสรรหาข้อมูลและก็สาระดีๆของเหรียญกษาปณ์ในรัชกาลที่เก้ามาฝากทุกท่านเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะพาทุกท่านมาพบกับเหรียญ 5 บาท ที่มีราคามากกว่าหน้าเหรียญนะคะ เป็นจำนวนเยอะเลยค่ะ เขาก็ไม่ได้มีความพิเศษหรือความผิดปกติอย่างไรนะคะ แต่ว่าเขามีความสมบูรณ์ที่อยู่ในตัวของเขาแล้วนะคะ ทั้งสองเหรียญเลยค่ะ ที่เราจะนำมารีวิวในวันนี้นะคะ เราไปพบกับเหรียญ 5 บาทเหรียญแรกกันก่อนเลยนะคะ นี่ก็คือเหรียญ ห้า บาทที่เราจะนำมารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมกันเป็นเหรียญแรกนะคะ เรามาดูรายละเอียดของเหรียญ ห้า บาทกันก่อนเลยค่ะ ลักษณะของเหรียญ ห้า บาทนะคะ ก็เป็นเหรียญกระสาบโลหะสีขาวทองแดงผสมนิกเกิลค่ะ เคลือบไส้ทองแดงราคา ห้า บาท ซึ่งตัวขอบเฟืองนี่นะคะ ก็จะผิดกับเหรียญ 10 บาท และก็เหรียญ สอง บาทนะคะ เพราะว่าเหรียญห้านี้ก็จะเป็นขอบเฟืองหยาบรอบเลยนะคะ รอบรอบเหรียญนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเหรียญสิบกับเหรียญ สอง บาทก็จะเป็นเฟืองสลับเรียบนะคะ ความแตกต่างของ เหรียญสามเหรียญนี้นะคะ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ ยี่สิบสี่มิลลิเมตรค่ะ เรามาดูลวดลายด้านหน้าของเหรียญกันก่อนนะคะ ด้านหน้าค่ะ กลางเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ทางเบื้องขวา ทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูสิตาภรณ์ ฉลองพระองค์คุย บริเวณขอบเหรียญวงในมีลักษณะเป็นรูปเก้าเหลี่ยม ภายในวงขอบเหรียญด้านขวามีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดช ด้านซ้ายมีข้อความว่ารัชกาลที่เก้าค่ะ นี่ก็คือรายละเอียดของเหรียญด้านหน้านะคะ เรามาดู ด้านหลังกันค่ะ ซึ่งก็จะเห็นความสวยงามของ พระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรนะคะ ด้านหลังนะคะ กลางเหรียญค่ะ มีรูปพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตร ดุสิตวนาราม บริเวณขอบเหรียญวงในมีลักษณะเป็นรูปเก้าเหลี่ยม ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนมีข้อความว่าประเทศไทย และปีพุทธศักราชที่จะทำเหรียญว่า พศ เบื้องล่างมีเลขบอกราคา 5 บาท โดยมีข้อความว่าบาทคั่นระหว่างเลขบอกราคาดังกล่าว นี่ก็คือ ลักษณะของเหรียญนะคะ ห้า บาทนะคะ เรามาดูความพิเศษของเหรียญเหรียญนี้นะคะ เหรียญเหรียญนี้นะคะ ไม่ได้มีความผิดปกติแต่อย่างใดนะคะ เขาเป็นเหรียญที่สมบูรณ์มาในแม่แบบที่ทำการผลิตนะคะ เราจะเห็น นี่นะคะ นี่มันเป็นแบบเหรียญห้าบาทแบบหนานะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นวัดเบญจมบพิตรนะคะ ซึ่งเน้นลวดลายของพระอุโบสถนะคะ ซึ่งก็มีความสวยงาม ไปอีกแบบหนึ่งนะคะ เรามาดูยอดการผลิตของเหรียญห้าบาท ปีนี้กันนะคะ เหรียญห้าบาท ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ค่ะ น้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า กรัม ยอดการผลิตอยู่ที่ สามสิบเอ็ดล้านสามแสนเจ็ดหมื่นสามพัน เหรียญนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทต่อเหรียญนะคะ นี่ก็คือ เหรียญที่มีความสมบูรณ์นะคะ อย่างที่ได้ รีวิวให้ทุกท่านได้รับทราบไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็คือ ราคาของเหรียญอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทต่อเหรียญนะคะ แบบหนานะคะ ยังไม่จบนะคะ เรามาดูรายละเอียดของอีกหนึ่งเหรียญกันนะคะ ซึ่งราคาก็ ไม่ได้น้อยหน้ากันเลยนะคะ ซึ่งเราก็อยากให้ทุกท่านมีสะสมไว้เหมือนกับทางช่องของเรานะคะ เรามาพบกับอีกหนึ่งเหรียญกันค่ะ นี่ก็คือเหรียญห้าบาทนะคะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะคะ ซึ่งเป็นแบบบางนะคะ เป็นแบบบางค่ะ นะคะ รายละเอียดก็เหมือนกันค่ะ เรามาดูรายละเอียดของ เหรียญห้าอีกหนึ่งเหรียญกันนะคะ คือเหรียญห้าปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะคะ แบบบางค่ะ เรามาดูรายละเอียดของเหรียญกันนะคะ ขอกล่าวนิดนึงนะคะ ก็คือ กลางเหรียญเป็นรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะคะ ด้านขวามีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชค่ะ ด้านซ้ายก็ รัชกาลที่เก้าค่ะนะคะ ลักษณะของเหรียญเป็นรูปเก้าเหลี่ยมนะคะ ด้านหลังนะคะจะเป็น พระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรนะคะ ข้างบนก็จะมีคำว่าประเทศไทย แล้วก็ปีพุทธศักราชที่จัดทำนะคะ และก็มีเลขบอกราคาว่า 5 บาทนะคะ แล้วก็มีคำว่าบาทคั่นระหว่างเลขบอกราคานั่นเองค่ะ นี่ก็คือรายละเอียดของเหรียญนะคะ เรามาดู กันค่ะว่าเขามีราคากันตรงไหนนะคะ เหรียญนี้นะคะไม่ได้มีความผิดปกติหรือความพิเศษอะไรนะคะ เพียงแต่เขาเป็นเหรียญที่สมบูรณ์นะคะ สมบูรณ์ออกมาจากแม่พิมพ์แม่แบบนะคะ เรามาดูยอดการผลิตกันค่ะ เหรียญ 5 บาท ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะคะ น้ำหนักอยู่ที่ หก มิลลิกรัมค่ะ ยอดการผลิตอยู่ที่ สามร้อยแปดล้านสองแสนสามหมื่นสามพัน เหรียญนะคะ ราคาก็อยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนะคะ เท่ากับ เหรียญ ชนิดหนาเมื่อที่ได้กล่าวมาสักครู่นี้นะคะ เหมือนกันนะคะ นี่ก็คือรายละเอียดของเหรียญ 5 บาทนะคะ ที่เรา นำมา ได้รับชมข้อมูลกันนะคะ ก็หวังว่าหวังเป็นอย่างยิ่งค่ะ ว่าจะถูกใจทุกท่านนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ดูคลิปให้จบด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ